คุณผู้ชมครับทางกรมการศาสนาครับได้มีการสืบทอดมรดกภูมิปัญญาทางวัฒนธรรมในมิติของศาสนาครับได้มีการจัดอบรมฝึกสวดโอเอวิหารร่ายจากส่วนกลางสู่ภูมิภาคครับ พระธรรมวชิระสุตาภรณ์เจ้าอาวาสวัดกลางเป็นประธานฝ่ายสงฆ์ครับนายชัยพลสุขเอี่ยมอธิบดีกรมการศาสนาเป็นประธานฝ่ายคฤหัสถ์ ในพิธีเปิดโครงการอบรมฝึกหัดสวดโอเอวิหารร่ายส่วนภูมิภาคในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นี้ครับโดยมีนายจำเริญแหวนเพชรรองผู้ว่าราชการจังหวัดบุรีรัมย์วัฒนธรรมจังหวัดบุรีรัมย์หัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารสถานศึกษาเจ้าหน้าที่กรมการศาสนาครูนักเรียนนักศึกษาและสื่อมวลชนเข้าร่วมในพิธีโดยมีคณะวิทยากรจากกรมศิลปากรเป็นผู้อบรมอยู่ที่วัดกลางจังหวัดบุรีรัมย์รวมไปถึงผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์หรือผ่านระบบซูมนั่นเองครับ กรมการศาสนาครับได้มีการจัดโครงการอบรมฝึกหัดสวดโอเอวิหารร่ายให้แก่เยาวชนในส่วนภูมิภาคได้มีการจัดทำหลักสูตรครับและก็เตรียมความพร้อมให้กับครูผู้ฝึกสอนและก็นักเรียนรวมถึงผลิตเอกสารและสื่อสำหรับใส่ในการฝึกสวดโอเอวิหารร่ายได้มีการเชิญวิทยากรผู้ทรงคุณวุฒิครับจากกรมศิลปากรและสถาบันบัณฑิตพัฒนศิลป์ซึ่งเป็นผู้ที่มีความรู้ความเชี่ยวชาญเรื่องของการสวดโอเอวิหารร่ายได้มาบรรยายให้ความรู้แก่ผู้เข้ารับการอบรมได้มีการจัดทั้งหมดสามภูมิภาคครับภูมิภาคละหนึ่งร้อยห้าสิบคน โดยเทื่อแรกครับอยู่ที่ภาคกลางระหว่างวันที่สิบถึงสิบเอ็ดมกราคมที่ผ่านมาอยู่ที่วัดตะโกจังหวัดพระนครศรีอยุธยาเทื่อที่สองอยู่ที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือระหว่างวันที่สิบเจ็ดถึงสิบแปดมกราคมอยู่ที่วัดกลางจังหวัดบุรีรัมย์และเทื่อสุดท้ายนะครับอยู่ทางภาคใต้ครับระหว่างวันที่ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้ามกราคมครับณวัดพระมหาธาตุจังหวัดพระนครขออภัยครับจังหวัดพระนครศรีธรรมราชซึ่งการจัดอบรมดังกล่าวนี้ครับสามารถเข้ารับการอบรมผ่านระบบซูมได้อีกจำนวนห้าร้อยคนเพื่อให้ครูอาจารย์นักเรียนนักศึกษานะครับได้ฝึกซ้อมไปพร้อมกันทั่วประเทศเป็นการเพิ่มทักษะความรู้ความสามารถของผู้ที่สนใจให้มีประสิทธิภาพประสิทธิผลและการศึกษากติผ่านการอบรมสามารถเข้าร่วมการสวดโอเอวิหารร่ายในช่วงของระหว่างวันที่หนึ่งถึงสิบห้ากุมภาพันธ์และก็มีการประกวดคัดเลือกและก็รอบชิงชนะเลิศในระหว่างวันที่สิบหกถึงสิบเจ็ดมีนาคมจัดขึ้นที่อาคารหอศิลป์แห่งชาติกระทรวงวัฒนธรรมเพื่อคัดเลือกสถานศึกษาเข้ารับรางวัลพระราชทานจากสมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้ากรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีครับ
ค่ะทั้งนี้ก็เพื่อที่จะฝึกหัดและก็ปรับพื้นฐานให้เยาวชน สามารถสวดโอเอวิหารร่ายได้ถูกต้องตามแบบและก็อักขระ วิธีนะคะและก็ส่งเสริมให้เยาวชนได้ตระหนักถึงภูมิปัญญาไทย ตลอดจนเป็นการนะคะปลูกฝังเรื่องของศีลธรรมอันดีงาม อันเป็นการอนุรักษ์และก็สืบทอดการสวดโอเอวิหารร่าย ที่ถูกต้องตามโบราณราชประเพณีให้คงอยู่เป็นเอกลักษณ์ของสังคมไทย ซึ่งก็มีนักเรียนนักศึกษาระดับประถมศึกษา มัธยมศึกษา อุดมศึกษาในพื้นที่จังหวัดบุรีรัมย์เข้าร่วมกิจกรรมจำนวน หนึ่งร้อยห้าสิบ คน โดยมีคณะวิทยากรจากกรมศิลปากร เป็นผู้อบรมอยู่ที่วัดกลางจังหวัดบุรีรัมย์และก็มีผ่านระบบสื่ออิเล็กทรอนิกส์นะคะ นั่นก็คือระบบซูมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมคะก็ถือว่าเป็นการสืบสานอนุรักษ์ไว้นั่นเองนะคะ ผู้ใดบ่ได้ไปก็มีผ่านระบบซูมได้นำนะคะ